เอออ่ะลง เฮ้ย สนุกไหม สนุกไหม อ้าวเป็นเล่นอีกเหรอ เออ ขึ้นอีกเหรอคะ หืม ทำยังไงคะ พร้อมยัง อ่ะบ๊ายบาย อ่ะลื่นลื่นมาเลยลื่นมาเลย ร้อนเหรอ อ่ะหนึ่งสองเอามา มา ลุกขึ้นลุกขึ้นเองอึ๊บหนึ่งสองสาม เจ็บไหม เจ็บป่ะคะ เจ็บป่ะสนุกไหม สนุกไหมคะ